โอเคครับ ตอนนี้ผมต้น ซี อาร์ ครับ วันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ carifornia city ครับ เซิร์ฟ เซิร์ฟแนว อาร์ พี นะ ตอนนี้ผมมีแก๊งแล้ว ก็ใครอยากเข้าก็ อันนั้นเลยเข้ากลุ่มมา เดี๋ยวก็จะเจอผมเองแล้วนะ แล้วผมจะประกาศรับอยู่ ก็ เซิร์ฟ เซิร์ฟนี่น่าเล่นอยู่นะ เดี๋ยวดูตอนดูก่อนตอนนี้มีกี่คน มีสี่คน อ่า มีคนจากแก๊งผมก็คือกนกเนาะ สองคน ตำรวจหนึ่งคน แล้วก็ คนธรรมดาอีกหนึ่งคนนะ วันนี้ผมเห็นเขาเล่นกันห้าหกคนเลยนะ ตอน ตอนหกโมงอะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะลองขับรถอยู่แถวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ใคร ก็น่าจะคุยกันอยู่นะ โอเค ผมจะ ลองพามาดูระบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดของเซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่ นี่เลยเข้าไปเลย แต่ว่าไม่แนะนำให้ขับรถขึ้นมานะ มันจะ เดี๋ยวตำรวจเห็นเข้าโดนปรับเงินเอา อันนี้อะไรอ่ะ ท่อนซุง โหราคาร้อยสิบเลยนะ แมปก็แต่งสวยอยู่นะผมว่า ผมชอบนะ ชอบ แล้วก็มีอ่า นี่เลยนะครับ ระบบมือถือ เนี่ยเราใช้ได้นะ เอาผมหลุด โอเค เดี๋ยว เอาไปดูในเกมกันต่อเลย อยู่ๆผมหลุด โอเคครับ ตอนนี้ก็ อยู่หน้าบ้านแก๊งแล้วนะ นี่นะ มีใครบ้าง อาจจะมีอ่าคนในแก๊งผมนะ อันนี้ตำรวจ อันนี้แอดมินเซิร์ฟนะครับ อ่าแล้ว เมื่อกี้ผมหลุดนะ ผมเล่นตัวอะไรได้แหละ นี่มีตู้อาวุธด้วยนะ โอเคก็จะประมาณนี้ เอ้ย แล้วเข้ามารวมตัวอะไรกันตรงหน้าบ้านแก๊งเนี่ย อ๋อ คนในแก๊ง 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 แล้วไปแล้วไป เซิร์ฟนี้มีระบบอ่ามือถือด้วยนะครับ นี่ หมายเลข เราก็สามารถใส่หมายเลขได้นะ รายชื่อผู้ติดต่อ ผมยังไม่ได้เพิ่มเบอร์ใครนะครับ มีเปิดปิดเครื่องได้นะ แล้วก็อ่า นี่ที่ของส่งของให้กันได้ อ่า เดี๋ยวผมจะลองส่งให้อ่า แอดมินดูนะ เอ้ย แอดมิน เขาเขาตีกันอยู่ อะไร เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปยุ่งเลย อ่า มากับคนนี้ดีกว่านะ เนี่ยครับ เราสามารถกดคำว่าเลือกได้ เนี่ยจะมีใช้ให้ทิ้งอะไรให้เขาดีกว่า นี่ ไอ ดี ห้า อ๋อ มาลองเลือกไป โอเค เราให้ครับจำนวนหนึ่งอันนะ อ่า ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไหมนะ เขากำลังตีกับตำรวจอยู่ <laughs> แปลกดีนะตีกับตำรวจอยู่ เราสามารถ อ่า ทับ จี พี เอส ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแบบ เนี่ย มีกิโลเมตร มีอะไรบอกด้วยนะ อ่า อ่า นี่ เดี๋ยวผมจะทับ อ่า จี พี เอส ไปทำงานสักงานหนึ่งก่อนนะ งานตกปลาแล้วกันไม่ไกลมากนะครับ อ๋อครับ บายไปดีกว่า โอเค อ่า ใกล้ถึงแล้ว ก็อยู่ตรงนี้เลยนะ ใครขับมาก็ระวังตะเลิดด้วยนะ นี่ครับ กด สามารถกด N ในการตกปลาได้นะ ผมไม่มีเหยื่อในตัวเลย อ่า นี่ผมไม่รู้นะ ผมก็ไม่ได้เล่น เพิ่งเล่นครับ ผมเซิร์ฟนี้ผมเพิ่งเล่น <laughs> พูดอะไรไม่ถูก เออ อาชีพใกล้ๆตรงนี้ก็น่าจะมีเก็บหอยนะ ใกล้สุดละ สามร้อยยี่สิบสองเมตรเอง โอเค อ๋อ เราจะมีความจุกระเป๋าด้วยครับ ตอนนี้มีอยู่สามอย่างคือสามเต็มแปดนะครับ ถ้าอยากได้แบบความจุกระเป๋าเพิ่มก็สามารถซื้อ วี ไอ พี ได้ที่แอดมินเลยนะครับ วี ไอ พี ก็ราคาไม่แพงนะ ส่วน อ่า ภารกิจ quest นี่มันเป็น อย่าไปทับ quest นะครับ มัน bug อ่า แล้วเราลองเก็บหอย เราสามารถดูได้ครับว่าเราเก็บได้กี่อันแล้วในการ กด Y นี่ มันให้กันได้เลยนะ โอเค แบบถ้ามีแก๊งก็ช่วยกันทำงานทำอะไรของแก๊งก็ได้นะ แบบเอามาขายให้กันในแก๊งราคาไม่แพงอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ หลุดอีกแล้ว เพราะผมไม่ได้เล่นตัวเต็ม ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบาย